สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่ง วันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Labyrinth NFT กันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ ID ของแฟนผม ซึ่งเจ้าตัวตัดสินใจเล่นโลกตามผมเช่นกัน แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามีดเล่มแรกจากกล่องสุ่ม เขาเปิดได้มีดเวทเว้ย เขาก็ถามผมว่า เอ๊ะ มันเล่นได้หรือเปล่า ผมก็บอกว่า เอ้ย ได้อยู่นะ สายไฟพิลล่าไง แต่จากประสบการณ์ที่ผมเคยเห็นโลกสายไฟพิลล่า ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือธนู มันทำ damage ได้ค่อนข้างเบาถึงเบามาก เพราะโลกอย่างเราๆก็ไม่มี skill เพิ่ม Magic Attack นะครับ จนบางคนหาว่าสายนี้เนี่ยเป็น wizard ปลอม
Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would know.
ว่ากัน ไปอย่างนั้นเลยนะ อ้าว ผมก็เลยไปค้นหามาว่าเจ้าโร๊คเวทเนี่ย นอกจากสายไฟพิลล่า มันยังมีอีกสายหนึ่ง ซึ่งคนยังไม่ค่อยพูดถึง นั่นก็คือสายเวทไร้แบบแผน หรือ Formless Spell เพื่อนๆเคยดูหนังจีนกำลังภายในกันไหมครับ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง
ที่เขาบอกว่าสุดยอดกระบวนท่าก็คือไร้กระบวนท่าไร้รูปแบบ นี่ไงวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันครับ เริ่มจากส่วนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการเลือกก๊อป skill นั่นก็คือ Formless Spell ซึ่งเป็น skill ของ Bard Dancer โดยจะทำให้เรามีโอกาสไล่เวทของ wizard เมื่อทำการโจมตีปกติ ได้แก่ Firewall Frost Diver และ Thunderstorm เฮ้ย อัพ skill นี้ skill เดียวทำให้เราสามารถสุ่มไล่เวทได้ 3 อันเลยเหรอ Nonnoi ใช่แล้วครับ โดยยิ่งเลเวล skill สูงขึ้น ความเสียหายก็ยิ่งเพิ่มขึ้น และเวลา cooldown น้อยลง โดยเพื่อนๆจะเห็นว่าทุก skill เนี่ยมีโอกาสออกเท่ากันก็คือ 10% และแต่ละ skill ก็มีข้อดีแตกต่างกันด้วย อย่างแรกก็คือ skill ของเราจะมีทั้งธาตุไฟ ธาตุน้ำ และธาตุลม ทำให้ไม่เสียเปรียบมอนธาตุใดธาตุหนึ่งมากเกินไป โดย Firewall จะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ Frost Diver จะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็ง ลดความเร็วเคลื่อนที่และความเร็วในการโจมตี Thunderstorm จะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะ stun ส่วน skill ก๊อปตอนเป็น Rogue นั้นไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมากนัก Firebolt ถือเป็น skill ที่ดีที่สุดแล้ว เพราะมีโอกาสติดสถานะเผาไหม้เช่นกันครับ ก็อัพเต็มไปได้เลย ในส่วนถัดมาก็คือ Build skill Rogue Stalker ทั่วไป ในที่นี้ผมเล่นมีดเวท ก็จะอัพ Double Attack เต็ม Snatcher เพิ่มอัตรา drop เงินและของเต็ม Shadow Formation ช่วยให้เราเป็นอมตะ เพิ่ม Attack และ Magic Attack อย่างมากในระยะสั้นๆ ส่วน skill อื่นๆ ไม่ค่อยตรงสายนี้เท่าไหร่ ก็ไปอัพ First Aid เต็มเลยนะ เพื่อทำให้เราตายยากขึ้น เพราะด่านหลังๆ แค่ฮิวจากค้างคาวแดงใบเดียวเนี่ยมันไม่พอนะครับ ต่อมาในส่วนของการอัพ stat ก็ยังคงเน้นลง Agi เพื่อเพิ่มการหลบหลีก และเพิ่ม Attack Speed เพื่อให้มีโอกาสตีแล้วร่ายเวทเองได้บ่อยๆ เมื่ออัพ Agi เต็มก็ขึ้นกับว่าเพื่อนๆจะเน้นเวทแรงก็อัพ Int ต่อ หรือเน้นหลบหลีกและเพิ่ม Critical ก็ให้ไปอัพ Luck ครับ ถัดมาในเรื่องของสวมใส่ ผมแบ่งเป็นสายเวทมาตรฐานก็คือเน้นออฟบวกเปอร์เซ็นต์ Magic Attack กับสายลด cooldown ที่จะ Abuse Skill Shadow Formation ทำให้เราอมตะได้บ่อยๆ และตีออก Auto Spell ได้ไวขึ้น ซึ่งปกติมันก็ไวอยู่แล้วนะ มาดูในส่วนของอาวุธที่แนะนำก็คือเจ้ามีด Moonlight Dagger อันนี้เนี่ย craft ไม่ยาก อัพขั้นง่ายนะครับ Greater Leash มีดเวทที่มีดีที่ลด cooldown 10% ครับ และสุดท้ายที่ผมอยากแนะนำก็คือมีด Queen Leg ไฮไลท์ก็คือเพิ่มกระบวนท่าของเราเข้าไปอีก เมื่อโจมตีปกติมีโอกาสไล่ Earth Spike และ Heaven Light อย่างละ 10% ถ้าใส่เล่มนี้เนี่ยก็คือตี 1-2 ครั้งตัวเราออก skill แน่นอนนะครับ ในส่วนของหมวกก็แนะนำเป็น Rating Swan Ancient Gold Ornament และหมวก Fellock Hat ถัดมาเป็นเกราะนะครับ ผมแนะนำเป็น Magic Armor Argent Robe Elemental Robe Saba Clothes Chaos Armor และ Fellock Armor ครับ อ้าวตามทันกันไหมครับ มาในส่วนของผ้าคลุมแล้วนะ ผมแนะนำเป็น ผ้าคลุมไฟ Piece of Argent Skin White Wing Mantle Excellion Wing Giant Snake Skin และ Fellock Cloak ครับ ต่อมาเป็นส่วนของประดับ ก็แนะนำเป็น Black Wing Brooch Harpy Feather และ Noble Ruby Necklace ครับผม ส่วนสุดท้ายแหวนเราจะแนะนำเป็น Ring of Fire Ring of Wind Expert Ring และ Ring of Chaos ครับผม ซึ่งเพื่อนๆก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับ ว่าจะเน้นด้านไหน อยากเวทแรงๆ หรือลด cooldown Nonnoi บอกได้เลยว่าน่าเล่นทั้งคู่ครับ โอเค ต่อมาเรามาดูการ์ดกันสักหน่อยเนาะ ในส่วนของอาวุธผมก็แนะนำให้ใส่การ์ด 1 ค้างคาวแดง และ 3 กระต่ายลูนาติก หรือถ้ารวยหน่อยก็จะเป็น 1 ค้างคาวแดงกับการ์ด กัปตันเฟลล็อกนะครับ ในส่วนของหมวกจะมีการ์ดวิลโล และก็การ์ดแมงทองที่ช่วยลดเรื่องของ cooldown หรือจะใส่ 4 Mastering เอา All Stat ก็ได้เช่นกันครับ ในส่วนของเกราะไม่มีการ์ดที่น่าสนใจ ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นการ์ด Mastering ไปเลย ถัดมาที่ผ้าคลุมก็จะมีการ์ดเวทก็คือ Vocal บวก Magic Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ การ์ดบอสแมว อันนี้ช่วยลด cooldown นะครับ หรือจะใส่ 4 Mastering ก็ได้เช่นกัน อีกแล้วเหรอ อ้อ ตรงนี้เนี่ยมี mention นิดนึงก็คือการ์ดคาสะ โดยการ์ดคาสะเนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสไล่ Firebolt โดยผม test แล้วนะว่ามันไล่แค่เลเวล1เท่านั้น ซึ่งไม่ค่อยแรงเลยนะครับ ก็เลยไม่แนะนำเนาะ ส่วนการ์ดซาลาแมนเดอร์นั้นเราไม่ได้เป็นสาย Fire Pillar และไม่ได้มี skill Meteor Storm จึงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ถ้าเราใช้การ์ดบอสไอฟริสด้วย ก็จะทำให้มีโอกาสตีออก Fire Pillar ได้เช่นกัน ส่วน Meteor Storm เราสามารถใช้ได้นะ แต่ต้องรอเป็นคลาส 4 ก่อนนะครับ เราจะสามารถอัปเกรด skill นี้ให้ Formless Spell ของเรา จากที่เคยไล่ Firewall ใช่ไหม กลายเป็น Meteor Storm ได้นะทุกคน บอกเลยว่าจะมาเรียกโรกสายนี้ว่าเป็นวิปอมไม่ได้นะจ๊ะ ยิง skill เยอะกว่า Wizard แท้ๆซะอีก ถัดมาในส่วนประดับก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเช่นกันครับ ก็ให้ใส่ 4 Mastering ไปเลย ส่วนสุดท้ายก็คือแหวนแนะนำว่าเป็น 4 กาลาปาโก ถ้าเพื่อนๆจะเน้นลด cooldown หรือจะใช้เป็น 4 ไอฟริสก็จะได้ skill Fire Pillar อย่าลืมออฟอาวุธเป็นธาตุไฟด้วยนะ แล้วก็ skill Earthquake เพิ่มเข้ามาครับ ในส่วนของการ์ดก็ประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองเลือกดูตามงบของเพื่อนๆอีกทีนะ เอาละผมจะสรุปข้อดีข้อเสียของโร๊คเวท Formless Spell ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ข้อดีคือเล่นสนุก skill หลากหลาย ทุก skill เป็น skill โจมตีหมู่ เล่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองนี่แนวสุดๆไปเลย ส่วนข้อเสียก็คือ การ autospell หรือการไล่เวทแต่ละครั้งเนี่ย ตัวละครเราจะมีแอนิเมชันยกมือนิดนึงทำให้เรื่อง damage และ PVP อาจจะไม่ได้เด่นเท่ากับสายมีดมืดนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย ผมเชื่อว่าก็มีผู้เล่นหลายคนที่ไม่อยากจะเล่นตาม meta แล้วก็อยากจะเท่อยากจะแนวด้วย ผมก็ขอฝากสาย Formless Spell ไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ Nonnoi และจะได้ไม่พลาด content ดีๆของเกม Ragnarok Labyrinth NFT นะครับ สำหรับวันนี้ Nonnoi ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を。